สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเราเป็นนักศึกษาจากวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจค่ะ ดิฉันนางสาวธิชาบุญใหญ่ค่ะ
ดิฉันนางสาวกิติยาพิญญทิพย์ค่ะ
ค่ะนะคะ ตอนนี้พวกเราคู่นะคะอยู่ที่ชุมชนบ้านบาทค่ะ เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายนะคะ กรุงเทพมหานครค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะพามาดูการตีบาตรที่ชุมชนเล็กๆชุมชนหนึ่งในชุมชนบ้านบาตรแห่งนี้ค่ะ การตีบาตรที่ชุมชนนี้นะคะตีกันด้วยมือล้วนๆไม่มีเครื่องมือเทคโนโลยีใดๆเข้ามาเกี่ยวข้องเลยล่ะค่ะไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะนะคะและตอนนี้นะคะพวกเราค่ะอยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนะคะของชุมชนบ้านบาทค่ะ กับพ่อปู่ครูบาทนะคะซึ่งเชื่อกันว่าเป็นครูท่านแรกนะคะครูศาสตร์ท่านแรกค่ะที่มีการตีบาตรด้วยมือนะคะและทุกปีนะคะในช่วงสงกรานต์ค่ะ จะมีการบวงสรวงนะคะตรงกับวันพฤหัสนะคะจะมีการบวงสรวงพ่อปู่ครูบาทค่ะ เพื่อเป็นการบูชาครูค่ะ
และบูชานะคะก็จะมีการละครชาตรีค่ะ แล้วก็รำวงบ้านบาทค่ะ ค่ะ แล้วเราจะไปสัมภาษณ์คุณป้าอารีนะคะ ที่เป็นผู้สืบทอดประวัติการตีบาตรมาอย่างยาวนานค่ะ
คุณป้าค่ะวันนี้หนูจะมาขอสัมภาษณ์คุณป้าค่ะ เกี่ยวกับการทำบาตรค่ะไม่ทราบว่าคุณป้าชื่ออะไรคะ
ชื่อป้าอารีสายรัตน์ทอง
อ๋อแล้วหมู่บ้านนี้ชุมชนนี้มีอายุยาวนาน
ก็ประมาณ200 ปีได้นะคะสมัยนั้นกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ
ได้ยินข่าวว่าชุมชนนี้นะคะมีต้นแบบมาจากกรุงศรีอยุธยาเลยใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะค่ะมาชุมชนนี้นะคะตั้งแต่บรรพบุรุษนะคะเขาเล่ากันมาว่าพวกเขามาจากอยุธยานะคะแล้วก็มาตั้งรกรากทำบาตรพระกันที่นี่เพราะเมื่อก่อนนี้ทำกันที่อยุธยาตอนนั้นกรุงแตกนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ตั้งแต่แล้วก็คือย้ายมาทำที่นี่กันใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะค่ะสมัยนั้นก็แบบสองรุ่นเลยนะคะที่แบบที่เขามากันก็สองรุ่นนี่ก็ประมาณเกือบ100 ปีได้แล้วนะคะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่นี่ก็รุ่นที่สามนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะก็ท่านก็เสียตอนอายุ80 กว่าแล้วป้าเป็นรุ่นที่สี่นะคะค่ะก็ทำกันมาต่อเนื่องกันมาแต่ป้าตอนนั้นทำก็ปีประมาณพศ2500นะคะแล้วช่วงนั้นบาทขายดีมากเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อ๋อแล้วรูปแบบบาทนี่คือมีมาตรฐานมาเลยใช่ไหมคะทั้งหมด5รูปแบบอย่างนี้
ไม่ค่ะเมื่อก่อนนี้มีไม่ถึงห้ารูปแบบค่ะมีแต่แบบทรงไทยเดิมอย่างนี้ค่ะสูงใหญ่อย่างนี้นะคะแต่เดี๋ยวนี้พระท่านแบบคล้ายๆว่านิยมที่เอาเตี้ยหน่อยเอาเล็กหน่อยอะไรเนี้ยแล้วพระท่านก็ตั้งชื่อว่าเป็นทรงมะนาวทรงลูกจันทร์อะไรอย่างนี้ค่ะค่ะแต่ดั้งเดิมคือทรงไทยเดิมเนี่ยจะสูงใหญ่เลยเพราะสมัยก่อนนี้อะไรๆก็ใหญ่ใหญ่ใหญ่ไปหมด
อ๋อค่ะก็เลย ค่ะ
ใหญ่
แล้วไม่ทราบว่าขั้นตอนในการทำบาตรอย่างเงี้ยค่ะเราจะมีทั้งหมดกี่ขั้นตอนคะ
จ้ะ
คือเราไม่ได้ทำเลยคนเดียวอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อ จะมีทั้งหมดช่าง6คนค่ะก็หนึ่งมีช่างตีขอบนะคะแล้วก็ช่างต่อนะคะแล้วช่างพอต่อเสร็จแล้ว
ช่าง ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นช่างเผาที่แบบ หยอดน้ำประสานทองแดงอะไรเงี้ยค่ะพอเผาเสร็จแล้วก็มาทุบตะเข็บนะคะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
พอทุบตะเข็บเสร็จแล้วก็มาลายนะคะลายแล้วก็มาตีตีแล้วก็มาตะไบ ตะไบแล้วบางครั้งถ้าเผื่อพระจะเอาสีลมดำเราก็ลมดำให้ด้วยบางทีไม่เอาท่านก็เอาสีขาวไปแล้วท่านก็จะไปบ่มเองค่ะค่ะ
อ๋อ คืออันนี้คือเราขึ้นขอบแล้วใช่ไหมคะ
คือ ขึ้นขอบขึ้นรูปอย่างนี้เขาเรียกว่าติดกงจ้ะ
ขึ้นขอบขึ้นรูป ติดกงแล้วใช่ไหมคะ
ที่ภาษาแบบที่คนโบราณเขาเรียกนะก็บอกเนี่ยเปลี่ยนอากงติดกงเนี่ยค่ะ
อ๋อ อ๋อใช่ไหมคะแล้วเราก็จะมีเป็นอันนี้เล็ก
อันนี้เรียกว่าจีบบัวนะคะจีบบัวแต่เมื่อก่อนเนี่ยค่ะเขาเรียกนั่งงัวค่ะ
ๆกีบบัวติดตรงช่วงนี้ใช่ไหมคะ อ๋อแล้วเราก็จะไปขึ้นจักร
จะ
ขึ้นจักร
จัดบางๆค่ะมันจะเป็น
อ๋อเป็นรูปทรงแบบนี้ใช่ไหมคะ
จ้ะ
นี่คือออกมาเป็นรูปทรงแล้วแล้วทีนี้เราก็มา
มาเอาบาตรไปจุ่มน้ำเพื่อให้บาตรเปียกนี่บาตรแห้งใช่ไหมคะ
อ๋อ ค่ะ
จุ่มน้ำให้บาตรเปียกแล้วเราก็จะมาหยอดน้ำสารทองแดงเนี่ยตามตะเข็บอย่างเงี้ยเพื่อให้แน่นเชื่อมติดกัน
อ๋อค่ะ ค่ะเพื่อไม่ให้มันรั่วด้วยใช่ไหมคะอย่างเงี้ย
จะ อย่างนี้ยังเห็นดาวอยู่
ค่ะเห็นดาวอยู่
แต่ถ้าเกิดเขาทำเสร็จอย่างนี้ดาวไม่เห็นเลยค่ะ
อ๋อ ตอนนี้ค่ะอยู่ขั้นตอนการเผาบาตรนะคะอันนี้คือขั้นตอนการเผาบาตรใช่ไหมคุณป้าคะ
จ้าจ้าขั้นตอนการเผาจะเผาให้เหล็กมันสุกแล้วให้มันแดงเลยนะคะสุกมันจะนิ่มเพื่อการตีจ้ะ
คือ อ๋อคือเราจะมาดัดรูปอีกทีหนึ่งดัดทรงอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะ
จ้าจ้า จ้าจ้า
เราจะเผาอย่างนี้ทีละลูกเลยใช่ไหมคะ
ทีละลูกค่ะทีละลูก
ไม่ว่าจะเป็นลูกเล็กลูกใหญ่
จ้าจ้าเพราะว่าเราเตาเล็กเราใช้เตาอั้งโล่นะคะมันจะแดงอย่างนี้นะคะ
คือ อ๋อ อ๋อค่ะ อันนี้คือบาตรที่เราเชื่อมกันแล้วใช่ไหมคะ
เชื่อมแล้วเผาแล้ว
เผาแล้วอันนี้คือหลังจากที่เราตีแล้ว
จ้าฮะ
เข็บตะเข็บก็ลอยหายตะเข็บหายไปใช่ไหมคะแล้วก็
ทุบตะเข็บแล้วจ้าจ้า
ข้างในเราก็ไม่มีดาวแล้ว <laughs> มองไม่เห็นแล้ว
อ่าฮะ จ้าจ้า
อ๋อแล้วทีนี้เราก็ไปทำอะไรต่อคะคุณป้าคะ
แล้วพอเราทุบตะเข็บเสร็จอันนี้เราก็จะมาลายให้เป็นทรงกลม
ลายให้มันเป็นทรงกลม
อันนี้ไม่กลมนะคะเราจะมาลายให้เป็นทรงกลม
อ๋อ โดยทำยังไงคะ
เนี่ยลายที่ช่างลายเนี่ย
อ๋อ ค่ะสุดท้ายนี้นะคะหนูขอให้คุณป้าฝากบอกถึง คนไทยสมัยนี้หน่อยค่ะที่อยากจะให้อนุรักษ์ในการทำบาตรแบบทำมืออย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ